ข้อห้ามตามความเชื่อโบราณ ไม่ควรตกแต่งบ้านด้วยภาพหรือรูปปั้นยักษ์ เร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามา อุ๊ย ร้านเนี้ยมีแต่ของสวยๆทั้งนั้นเลย ดูรูปยักษ์นี่สิ ซื้อไปติดหน้าห้องนอนดีกว่า โอ้ยไม่ได้นะเจ้าค่ะแม่นาย ทำไมล่ะ ก็คนโบราณเขาถือ รูปยักษ์น่ะทำให้คนในบ้านทะเลาะกัน หุยขนาดนั้นเลยเหรอ คนโบราณเชื่อว่ารูปปั้นหรือรูปภาพยักษ์ควรจะตั้งอยู่ในวัด ไม่นิยมนำมาประดับตกแต่งภายในบ้าน หากบ้านไหนนำมาตกแต่งบ้านแล้ว จะทำให้คนในบ้านมีความตึงเครียด อารมณ์ร้อน ดุร้าย และทะเลาะเบาะแว้งกัน ทำให้มีแต่เรื่องเดือดร้อนมาสู่เรือนตน ซึ่งก็อาจจะตรงกับเหตุผลทางจิตวิทยา เพราะรูปปั้นหรือรูปภาพยักษ์นั้น มักจะดูหน้าตาทะมึงทึงน่ากลัว ลองเปลี่ยนมาใช้ภาพทิวทัศน์ หรือภาพอะไรที่ดูอบอุ่น จะสบายตากว่า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งั้นเอารูปนี้แล้วกัน ดอกไม้สวยๆ โอเคไหม โอเค